ความหัวร้อนจากเกมก่อนยังไม่ทันหายก็ต้องมาหัวร้อนกับไอ้เกมนี้ต่อ แต่ว่าเกมนี้มันจะมีดีแค่ความหัวร้อนอย่างเดียวหรือเปล่า ก็มารับฟังผมบ่นกันกับอยากพูดถึง Darkest Dungeon ครับผม เนื้อเรื่องของเกมนี้คือพูดกันตรงๆเลย ผมไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องของมันสักเท่าไหร่ เพราะงั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้อาจจะผิดบ้างถูกบ้างมั่วบ้างขออภัยเอาไว้ด้วย โอเคนะ เนื้อเรื่องของเกมนี้จะพูดถึงขุนนางคนหนึ่งที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์ของตัวเองจนกระทั่งเขาได้ค้นพบว่าใต้คฤหาสน์ของเขาเนี่ยมีถ้ำปริศนาอยู่ทำให้เขาได้รวบรวมกำลังคนเพื่อที่จะเข้าไปสำรวจถ้ำนั่น แล้วก็ได้ค้นพบเข้ากับอาถรรพ์บางอย่างทำให้มีปีศาจโผล่ออกมาทำลายผู้คน ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะได้รับบทเป็นลูกของขุนนาง หรือไม่ก็เป็นแค่ทหารรับจ้างที่มีหน้าที่เข้ามาจัดการพวกปีศาจพวกนี้และหาทางหยุดยั้งอาถรรพ์นี้ให้ได้นั่นเอง และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของ Darkest Dungeon สำหรับตัวผมผมคิดว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มีความลึกลับซับซ้อนใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะนำเสนอในส่วนนี้สักเท่าไหร่ พวกปีศาจมันมาได้ยังไง มีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้บอกอะไรเราเลยสักอย่าง คือมันอาจจะมีบอกตามทาง ถ้าเกิดว่าเราออกสำรวจไปในฉากหาพวกกระดาษโน้ตอะไรพวกนี้เลยแหละ แต่ว่ามันจะไม่บอกตรงๆสักทีเดียว ทำให้คนที่ต้องการจะเสพเนื้อเรื่องของเกมเนี้ยอาจจะผิดหวัง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักในการสำรวจหาความลึกลับอะไรพวกนี้ก็อาจจะชอบเกมนี้ก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันได้อธิบายเอาไว้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตัวของผมนั้นแทบไม่สนใจเนื้อเรื่องของเกมนี้เลย เพราะงั้นในส่วนนี้ก็คงจะพูดอะไรไม่ได้มาก Darkest Dungeon ก็คือเกมแนว RPG roguelike ที่หน้าที่หลักๆของเราคือการลงไป dungeon แล้วก็ทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จ แล้วก็ออกมาจาก dungeon คือในเกมเนี้ยมันจะมี quest หลักแล้วก็ quest ย่อย ซึ่งถ้าเกิดเราจะทำ quest หลักเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องทำ quest ย่อยของมันซะก่อน ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็จะคล้ายๆกับ Far Cry ที่เราจำเป็นต้องทำลายฐานศัตรูเปิดหอสัญญาณเพื่อที่จะทำให้แบบเราได้เจอกับ quest หลักในเกมนี้ก็คล้ายๆกัน เราจำเป็นที่จะต้องลง dungeon เพื่อที่จะไปทำ quest เสริมต่างๆให้ถึงระดับหนึ่งและพอถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย quest หลักก็จะโผล่มาให้เราทำนั่นเองซึ่ง quest หลักส่วนใหญ่มันก็คือการลง dungeon แล้วก็ไปฆ่าบอสนั่นแหละ ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเกมมันน่าเบื่อใช่ไหมล่ะครับ แต่จริงๆแล้วเกมไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดเลย คือถึงแม้ว่าภารกิจหลักมันจะเป็นแค่การลงไป dungeon เพื่อไปฆ่าบอส แต่ว่าภารกิจย่อยที่เราทำก่อนจะไปฆ่าบอสนั่นแหละ ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกใช้ได้ คือถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ บางภารกิจมันก็ให้เราเข้าไปสำรวจแผนที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ให้ไปฆ่าศัตรูบ้าง หรือว่าให้ไปหาของอะไรพวกเนี้ย ก็ถือว่ามีความหลากหลายใช้ได้ ถึงมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แต่จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการจัดทรัพยากรให้เพียงพอกับการทำ quest นั่นเอง คือในเกมเนี้ยก่อนที่เราจะลง dungeon เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องซื้อ item ต่างๆให้พร้อมซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นพวกเอาไว้ขุดทางเผื่อเจอทางตัน หรือว่าอาหารเผื่อตัวละครมันหิวอะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัดทรัพยากรไม่ดีเนี่ยมันอาจจะทำให้การเดินทางลำบากได้ และถึงแม้ว่าเราจัดทรัพยากรดีแค่ไหนก็ตาม บางครั้งเหตุการณ์สุ่มที่เราเจอก็จะนำพาเรื่องแย่ๆมาหาเราอยู่ดี นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจของมัน หรือพูดให้ถูกมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ใครหลายคนหัวร้อนนั่นแหละ แต่มันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกถูกใจเกมนี้พอสมควร นอกจากที่เราจะต้องจัดทรัพยากรต่างๆให้เพียงพอเนี่ยเราจะต้องคิดด้วยว่าเราจะมีพื้นที่พอที่จะเก็บอุปกรณ์อย่างอื่นเข้าตัวหรือเปล่า เพราะว่าในฉากก็จะมีของต่างๆให้เราเก็บของส่วนใหญ่ก็จะเป็น item ที่เราสามารถใส่ให้ตัวละครได้หรือไม่ก็พวกเงินอะไรพวกเนี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัดทรัพยากรต่างๆมาเยอะเกินไปเนี่ยเราอาจจะไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บของดีๆเข้าตัวเลยก็ได้ มันจึงทำให้เราต้องคิดหลายๆอย่างในการลง dungeon หนึ่งครั้งนี่แหละคือความน่าสนใจของมัน อย่างต่อมาเลยที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของตัวละครภายในเกมนี้ ก็มาเป็นเกม RPG แหละการจัดตัวละครเพื่อเข้าไปลุย dungeon ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของเกม ซึ่งในเกมเนี้ยจุดเด่นของตัวละครหนึ่งตัวเลยก็คือมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเป็นของตัวเองบางครั้งข้อดีของมันอาจจะเป็นการแบบตี damage แรงขึ้นได้เลือดเยอะขึ้น ข้อเสียก็อาจจะเป็นชอบขโมยของอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันรวมถึงจุดยืนที่ต่างกันด้วย คือจุดยืนผมไม่ได้หมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์แต่อย่างใดแต่หมายถึงการใช้ skill ต่างๆในเกมนี้คือถ้าเกิดเป็นเกม RPG ทั่วไปเนี่ยเวลาเรากด skill มันก็จะมีการแบบเสียเลือดเสีย mana อะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าในเกมนี้การที่เราจะกด skill ได้เนี่ยเราจะต้องให้ตัวละครนั้นน่ะอยู่ในตำแหน่งที่ใช่ซะก่อนบางครั้งอาจจะต้องอยู่ตำแหน่งหน้าสุดหรือไม่ก็ตำแหน่งสอง สาม สี่ก็แล้วแต่มันจึงทำให้เราต้องคิดหนักพอสมควรว่าเราจะใช้ตัวละครไหนเพื่อเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนดีเช่นตัวละครนี้อยู่ตำแหน่งหนึ่งจะสามารถใช้สอง skill นี้ได้แต่ถ้าเกิดอยู่ตำแหน่งที่สามก็จะใช้อีกสอง skill นี้ได้อะไรพวกเนี้ยเราจึงต้องคิดหนักพอสมควรในการจัดตั้งปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบในการคิดคำนวณอะไรพวกเนี้ยคุณอาจจะชอบการจัดปาร์ตี้แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบเกม RPG ที่แบบจัดยังไงก็ได้อะขอแค่สู้ผ่านก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจกับระบบของเกมนี้สักเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งนอกจากจุดยืนแล้วก็ข้อดีข้อเสียต่างๆแล้วนั่นก็คือค่าความเครียดที่ถือว่าแปลกใหม่มากสำหรับเกม RPG นะครับนอกจากเลือดที่เราจะต้องคอยดูแลเนี่ยแล้วก็ยังมีค่าความเครียดที่ต้องคอยดูแลเช่นกันโดยค่าความเครียดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราลง dungeon แล้วก็สู้ monster นี่แหละ monster บางตัวก็จะมี skill ที่ทำให้ตัวละครมันเครียดซึ่งถ้าเกิดเครียดไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัวละครของเรามันก็อาจจะบ่นด่าเพื่อนทำให้เพื่อนที่เหลือเครียดตามแต่ถ้าเกิดตัวละครมันเครียดจนถึงระดับที่แบบมันเต็มสุดขีดแล้วอ่ะก็อาจจะเกิดการหัวใจวายตายได้เลยทีเดียวคือในเกมเนี่ยคุณอาจจะไม่ตายจากการที่ถูก monster ตีแต่คุณอาจจะตายจากการที่ความเครียดสูงเกินไปก็ได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่และอาจจะทำให้ใครหลายคนหัวร้อนเลยก็ว่าได้สำหรับระบบนี้แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของเกมนี้นั่นแหละนะและถ้าพูดถึงการหัวใจวายตายแล้วอีกหนึ่งจุดเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือตัวละครในเกมตายแล้วตายเลยนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับพวกเกม RPG ส่วนใหญ่เนี่ยการตายมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดเราตายแล้วก็แค่กด restart แต่สำหรับเกมนี้ถ้าเกิดตัวละครของคุณตายไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะชุบชีวิตเขามาได้แต่อย่างใดไม่ว่าคุณจะใช้ตัวละครนั้นมานานแค่ไหนฟาร์มมาเยอะแค่ไหนอัปเกรดตัวละครมากแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดตัวละครนั้นตายก็จบทุกอย่างจบ skill ทุกอย่างหาย item หายซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสิ้นหวังพอสมควรบอกได้เลยนะครับอันเนี้ยคือจุดที่ทำให้ผมเกือบจะเลิกเล่นเกมนี้มาแล้วพยายามต่อสู้มาตั้งเยอะหลายเหตุการณ์ก็ผ่านมาได้ด้วยดีแต่ว่าพอมาสู้กับบอสตายซะงั้นน่ะโคตรจะสิ้นหวังเลย แต่ความตายมันก็คือการเรียนรู้ทำให้เราสามารถก้าวไปสู่จุดต่อไปได้ เพราะงั้นในเกมนี้ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วตัวละครมันตายขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เล่นแล้วตายนะครับนั่นแหละก็คือจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งการฟาร์มในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างจะแปลกพอสมควรคือพวกเกม RPG ส่วนใหญ่เนี่ยการฟาร์มหลักๆก็จะเป็นการฟาร์มเลเวลให้เลเวลเราสูงขึ้นแล้วเราก็จะได้ skill ใหม่ๆมากขึ้นอะไรพวกนั้นแต่ว่าในเกมนี้ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่การฟาร์มของซะมากกว่าคือฟาร์มเวลอ่ะมันก็สำคัญอยู่เพราะถ้าเกิดเราเลเวลสูงเนี่ยพวก damage แล้วก็ skill หลายๆอย่างก็จะแรงขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วเราจำเป็นที่จะต้องฟาร์มของมาอัปเกรดฐานซะมากกว่าใช่และนี่คือเรื่องต่อไปนั่นก็คือเรื่องของการอัปเกรดฐานในเกมนี้ในการลง dungeon หนึ่งครั้งเนี่ยเราก็อาจจะได้ทรัพยากรต่างๆมามากมายพอสมควรซึ่งเราก็สามารถทรัพยากรพวกนั้นนะมาอัปเกรดฐานในส่วนต่างๆได้เช่นอัปเกรดบาร์เพื่อให้คนที่ความเครียดสูงๆเนี่ยพักฟื้นจากความเครียดอะไรประมาณนั้นหรือว่าอัปเกรดสถานที่ที่เราจะสามารถอัปเกรดตัวละครได้อีกทีหนึ่งงงไหมก็คือพวกช่างตีเหล็กหรือว่าพวกค่ายกิลอะไรพวกเนี้ยที่ถ้าเราอัปเกรดมันระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถอัปเกรดเสื้อผ้าแล้วก็อาวุธของตัวละครได้นั่นเองซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นของเกมและทำให้ผมรู้สึกติดพันกับมันมากๆเลยมันเพลินดีอ่ะเอออย่างต่อมาเลยที่ผมอยากจะพูดนั่นก็คือเรื่องของไอเทมภายในเกมคือไอเทมภายในเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดเยอะหรอกครับแต่จุดเด่นหลักๆของมันเลยก็คือการตุนยาในเกมนี้แม่งทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกม RPG แล้วเป็นคนที่แบบซื้อยาตุนไว้เยอะอย่างเงี้ยเวลาเจ็บตัวก็กินยากินยากินยาในเกมนี้ทำไม่ได้นะคือไอเทมส่วนใหญ่ที่เราซื้อได้ในเกมเนี่ยก็จะเป็นพวกยา buff ตัวเองหรือไม่ก็ผ้าพันแผลกันเลือดออกหรือไม่ก็ขวดยากันติดพิษอะไรพวกเนี้ยส่วนยาเติมพลังเนี่ยมันไม่มีเลยคือมันมีหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตั้งแต่ที่ผมเล่นมายันจบเกมเนี่ยผมยังหายาประเภทที่มันเติมพลังไม่เจอเลยยกเว้นอาหารของเราซึ่งอาหารของเราเนี่ยเราจะสามารถกินได้ก็ต่อเมื่อเราต่อสู้จบแล้วเท่านั้นมันจึงทำให้ใครที่เป็นสายเล่นเกม RPG และชอบตุนยาเนี่ยไม่สามารถเล่นในเกมนี้ได้นะครับก็ทำใจไว้หน่อยแล้วกันและถ้าพูดถึงการกินอาหารการตุนยาการซื้อของต่างๆแล้วในเกมนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือเรื่องของการตั้งแคมป์ภายในเกมคือในเกมเนี่ยมันจะมี dungeon หลายๆ dungeon มากมายแต่ละดันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นดันที่มีขนาดเล็กขนาดกลางหรือไม่ก็ขนาดใหญ่ซึ่งดันระดับขนาดเล็กเนี่ยมันก็จะไม่มีแคมป์ไฟมาให้แต่ถ้าเป็นดันขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะมีแคมป์ไฟมาให้เราข้อดีของการตั้งแคมป์เลยก็คือเราจะสามารถใช้ skill ต่างๆของตัวละครได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill พวก buff ต่างๆนี่แหละมันก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีพอสมควรแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าการตั้งแคมป์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญคือมันจะมีเหตุการณ์สุ่มหลายๆครั้งในเกมนี้ที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งแคมป์เนี่ยเวลาเราตั้งแคมป์เสร็จปุ๊บแล้วตัวละครเรามันนอนหลับเนี่ยมันก็จะมีศัตรูมาบุกทำร้ายเราซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรจะน่ารำคาญคือแบบเราเตรียมการมาอย่างดี buff ตัวละครอย่างเยอะเติมเลือดตัวละครให้พร้อมเพื่อที่จะเข้าไปสู้กับบอสแต่ว่าดันเจอศัตรูมาบุกในระหว่างที่ตัวละครมากำลังนอนพักอยู่ซะงั้นน่ะแต่รวมๆแล้วระบบการตั้งแคมป์ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนั่นแหละถ้าเกิดไม่ติดซะว่ามันมีเหตุการณ์สุ่มอะเรื่องต่อมาที่ผมจะพูดนั่นก็คือเรื่องของศัตรูภายในเกมนี้คือจริงๆผมคิดว่าผมพูดถึงข้อดีจุดเด่นหลักๆของเกมไปหมดแล้วแหละต่อมาก็จะเป็นการบ่นที่ผมอยากจะบ่นแล้วนะมาพูดถึงศัตรูภายในเกมนี้กันศัตรูภายในเกมนี้ มันถือว่ามีความหลากหลายใช้ได้ บางตัวก็เป็นสายแท้ง บางตัวก็เป็นสายที่เพิ่มค่าความเครียดให้เรา บางตัวก็เป็นสาย support อะไรพวกเนี้ย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเกมพวกแนวแบบ dark fantasy ผมคิดว่าคุณน่าชอบเกมนี้ได้อย่างไม่ยาก เพราะว่าดีไซน์ศัตรูต่างๆเนี่ยถือว่ามีความน่าขยะแขยง น่ากลัว แล้วก็อธิบายไม่ถูก ถ้าคุณได้ลองเล่นเองคุณจะเข้าใจนะว่าศัตรูในเกมนี้ถือว่ามีความหลอนใช้ได้เลย และมันก็ไม่ได้มีแค่ความหลอนนะครับ ความกวนตีนและความโหดก็ถือว่ามีเยอะไม่แพ้กัน ศัตรูบางตัวดูเหมือนจะทำอะไรเราไม่ได้ แต่แม่งดันมี skill ระเบิดตัวเองที่แบบ damage โคตรแรงอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็คือเราไม่ควรประมาทศัตรูในเกมนี้เลย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเกมที่แบบมีความท้าทายสูงเนี่ย เกมเนี้ยตอบโจทย์คุณแน่นอน และถ้าพูดถึงการดีไซน์ศัตรูแล้ว การดีไซน์ฉากผมบอกได้เลยนะครับว่าสวยไม่แพ้กัน เกมนี้มีหลาย dungeon ซึ่งแต่ละ dungeon เนี่ยก็จะมีธีมฉากเป็นของตัวเอง บางอันก็เป็นป่า บางอันก็เป็นปราสาทอะไรพวกเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะดูซ้ำๆไปอยู่บ้างถ้าเกิดคุณเล่นไปนานๆ แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร เรื่องต่อมาผมขอวนกลับมาพูดเรื่องของเหตุการณ์สุ่มกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เรื่องของการตั้งแคมป์ไฟว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ monster มาบุกโจมตีเรา และเหตุการณ์สุ่มใน dungeon มันก็มีเหมือนกันนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นพวกการติด trap หรือไม่ก็ตัวละครอยู่ดีๆมันก็หิวขึ้นมาทั้งที่เพิ่งแดกอาหารไป ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญแบบสุดๆอะคือบางครั้งเนี่ยเราก็ตั้งแคมป์เตรียมเลือดอะไรพวกนี้พร้อมเตรียมสู้แล้ว แต่เราเดินเข้าไปโดนกับดักแทงซะงั้นน่ะคือในเกมเนี้ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการ scout อยู่ ซึ่งการ scout เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นฉากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเห็นว่าแบบตรงเนี้ยศัตรูดักตบนะเว้ยหรือว่าตรงเนี้ยมีกับดักนะ แต่ถ้าเกิดว่าการ scout มันไม่ทำงานเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง มันมีแค่กับดักนี่แหละที่เป็นปัญหาสำหรับผมจริงๆอ่ะคือแบบเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าตรงเนี้ยมีกับดักหรือเปล่า เราทำได้แค่เดินเข้าไปแล้วก็รอรับชะตากรรมเลยว่าตัวละครมันจะหลบได้หรือมันจะโดน คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันไม่ทำให้เราเห็นกับดักไปเลยวะคือถ้าเกิดมึงเห็นมึงก็แก้กับดักได้ ถ้าไม่เห็นมึงก็โดนอะไรประมาณเนี้ยทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้อง scout ให้ติดก่อนเราถึงจะสามารถมองเห็นกับดักได้ อันนี้ผมไม่เข้าใจเลย ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจที่ผมพูดมีวิธีเดียวก็คือไปเล่นกันเอาเองนะ เรื่องต่อมาเลยนั่นก็คือเรื่องของการเล่นที่อาจจะดูซ้ำๆในบางช่วง คือในช่วงแรกๆผมบอกไปแล้วแหละว่าเกมมันก็ถือว่ามีความสนุกใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปนานๆเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเกมมันน่าเบื่อพอสมควร ด้วยความที่ว่าหนึ่งตัวละครเราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาฟาร์มนานสักพักหนึ่งเลยแหละ มันจึงทำให้เราอาจจะรู้สึกเบื่อได้ในระหว่างทางที่เราเล่น เช่นลง dungeon เดิมๆซ้ำๆไปก็เจอเหตุการณ์เดิมๆอะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อจนอาจจะเล่นไม่จบก็ได้ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเพราะว่าในเกมนี้เราไม่สามารถใช้หนึ่งปาร์ตี้จบเกมได้นะครับ คือไม่ใช่เพราะว่าเกมมันยาก แต่เป็นเพราะว่าใน dungeon สุดท้ายของเกมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ปาร์ตี้สลับกันไปเรื่อยๆ คือ dungeon สุดท้ายของเกมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ภารกิจที่เราต้องทำซึ่งในหนึ่งภารกิจเนี่ยหนึ่งปาร์ตี้สามารถทำได้ และหลังจากเราเล่นจบหนึ่งปาร์ตี้แล้วเนี่ยไอ้ปาร์ตี้สี่คนนั้นแหละจะไม่อยากลง dungeon นี้ต่อ เราจึงต้องไปฟาร์มตัวละครอื่นเพื่อมาลง dungeon นี้แทนสี่ปาร์ตี้หลักของเรา ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญและมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อเกมนี้ได้และเป็นอะไรที่ผมโคตรขัดใจเลย เราฟาร์มปาร์ตี้นี้มาตั้งนานเลเวลก็ตันทุกคนแล้ว ทุกคนมีความสามารถแต่ดันเข้าไปทำภารกิจใน dungeon สุดท้ายได้แค่ quest เดียวแล้วก็ไม่อยากทำต่อแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักในการฟาร์มก็อาจจะไม่เบื่อก็ได้ รวมถึงเหตุการณ์สุ่มต่างๆ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อไม่แพ้กัน คือในช่วงแรกๆที่เล่นเนี่ยกูอาจจะรู้สึกว่าเหตุการณ์สุ่มที่เราเจอเนี่ยมันมีความหลากหลายมากเลยนะ บางครั้งเราอาจจะเจอกล่องสมบัติที่อาจจะต้องใช้กุญแจสักอย่างในการเปิด หรือใช้อย่างอื่นในการเปิด หรือไม่ก็อาจจะเจอตู้เซฟปริศนาอะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากๆแต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปนานๆเข้าเล่นไป สิบยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันซ้ำซากจนผ่านๆไปเลยก็ได้อะไม่จำเป็นที่จะต้องคิดอะไรมากแล้วอะก็อาจจะทำให้คุณเบื่อได้ เรื่องต่อมาเลยนั่นก็คือเรื่องของ mod ภายในเกม คือส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยได้พูดถึง mod ภายในเกมสักเท่าไหร่ แต่ว่าเกมนี้ผมใช้ mod หลายๆอย่างในการเล่น ก็คือ mod ในเกมนี้ถือว่ามีความหลากหลายมากๆเลยนะ โดยเฉพาะ mod คลาสใหม่เนี่ยบางอันก็ดี บางอันก็แย่ แต่ส่วนใหญ่แล้วบอกเลยนะครับว่าดีมากๆเลย คือถ้าเกิดคุณคิดว่าคลาสในเกมเนี้ยมันมีน้อยเล่นไม่จุใจ คุณก็แค่ไปโหลด mod มาเพิ่ม แล้วมันก็จะมีคลาสให้เราเล่นเยอะมากๆเลย แล้วไม่ใช่แค่ mod คลาสนะครับ พวก mod ที่ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นก็มีเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณเลือกเกมนี้ในระดับปานกลาง แล้วรู้สึกว่าเกมแม่งยากมาก เล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักที คุณก็สามารถไปลง mod ที่ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นได้ อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดนั่นก็คือเรื่องของเพลงประกอบภายในเกมนี้ ก็นั่นแหละครับมาชมอะไรสักอย่างปิดท้ายเนาะ คือเกมเนี้ยไม่ได้มีอะไรให้ผมบ่นเยอะสักเท่าไหร่ ก็อาจจะสั้นหน่อย ก็เรื่องของเพลงประกอบถือว่าทำออกมาดีใช้ได้ ผมจะพูดเหมือนเดิมนะครับว่าในเกมเนี้ยผมไม่ค่อยได้สนใจเพลงประกอบของมันสักเท่าไหร่ เพราะว่าต้องจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ข้างหน้า ทำให้ในช่วงแรกๆผมไม่ได้ฟังเพลงประกอบของมันเลย แต่หลังจากที่ผมเล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปนานๆเข้าจนเลเวลเริ่มสูงแล้วเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสฟังเพลงประกอบหลายๆเพลงของมัน แล้วก็รู้สึกว่าเพราะดีนะ รู้สึกพวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาดูดีใช้ได้เลย ทั้งเรื่องของเพลงประกอบ ทั้งเรื่องของเสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างชอบเลยทีเดียว โดยรวมๆแล้ว Darkest Dungeon ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี ด้วยเนื้อเรื่องที่มีความซับซ้อน gameplay ที่มีความดุเดือดสำหรับใครที่เป็นสายเกม Turn Based ก็ถือว่าเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดเลยทีเดียว แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกม Turn Based แต่ว่าไม่ชอบเกมที่มันยากเกินไป เกมนี้ก็มีโหมดง่ายรองรับคุณอยู่ ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้คุณไม่ต้องอายที่จะเล่นโหมดง่ายแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าโหมดปกติของเกมนี้ถือว่ายากพอสมควร แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักในการเสพเนื้อเรื่องชอบรู้เนื้อเรื่องในเกมนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่ คือเนื้อเรื่องของมันก็ถือว่าดีใช้ได้นั่นแหละ แต่มันก็แอบงงในหลายๆจุดนะ และในหลายๆจุดเราก็จำเป็นที่จะต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเองอะไรพวกนี้นี่แหละ มันจึงทำให้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเสพเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เจ็ดเต็มสิบครับผม ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้แย่ ถ้าเกิดคุณรักในการฟาร์มชอบในการสำรวจชอบเกม turn-based ชอบเกม hardcore เนี่ยเกมนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน และคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดผมพูดอะไรที่มันขัดใจใครพูดผิดตรงไหน หรือพูดอะไรที่เร็วเกินไปบ้างพูดงงบ้างขออภัยโอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรละใครชอบก็กดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
行け私よ行けって、もう誰も追いつけない場所まで加速していけ。運命なんて気にしてる暇ないんだって。今私の今ってそう、あの日の涙からの未来、たどり着いたわ明日へ。世界は万華鏡。